One, two, three, come on!
Come on, come on.
นี่โอ้ข้ามด้วยเก่งมากลูกนี่ เนี่ย สุดยอด เก่งมากเอาไหมเนี่ย อ่าเสิร์ฟข้ามด้วยนะ หนึ่งสองเนี่ยเอาไหมไปลูกเอาค่อยกว่าเดิมหน่อยอ่าลง เนี่ยเย้ชโยชโยด้วยชโยชโยเนี่ยข้ามไหมนิดเดียวน้องน้ำใสนะครับ ตอนนี้อายุสองขวบครับเนี่ยเสิร์ฟ ให้ลงตรงนี้ก่อน โอ้นี่ไงโอ้ยสวีเดนหมุนด้วยครับโอ้ดูดิลูกหมุนด้วย นี่นี่มีเช็ดมีเช็ดมีเช็ดเนี่ยเร่งเนี่ย โอเคเยี่ยมเยี่ยม ดีมากอืม มาจับดีๆ จึ๊บโอ้โห เนี่ยข้ามด้วยครับ อืมอ่าเอาไหม นั่นแหละลูกจับดีๆโอเคหนึ่งสองชึบอืม ทำไม ชึบเนี่ยโอ้เก่งมากลูก เนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยโอ้โห เอาไหมข้ามแล้วดีข้ามมาแล้วโอเค เอาอีก อืม